สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้ผัดมาม่าอลังการแฮง เห็นแล้วแสบท้องเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน โอ้โหควันโขมงโฉงเฉงเดี๋ยวแพรซิมกัน อืม แซ่บ มื้อนี้มีหมู่มากินนำจ้า เดี๋ยวแพรเอิ้นหมู่มากิน มาแม่ เพื่อนสาวฉันจ้ะทุกคน <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฉันขอกินกับเธอด้วยนะคะ ฉันหิว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ฉันหิว
มาเด้อจ้า มาแซ่บนำกัน แซ่บนำเฮาสองคนจ้ะ
อืม ฉันกินแล้วนะ ฉันไม่เกรงใจเธอแล้วนะ
สีสันนี่จัดจ้านจ้ะ โอ้ย อืม
อืม
แซ่บหลาย ต้องแบบ ถ้ากินบักพริกนะมันสิแสบท้องบ่น้อทุกคนจ๋า อืม อืม
แซ่บเนาะ แซ่บคัก
อืม
แซ่บคักนะฮะ
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพริกมันหนึ่งรู้เรื่องเลยทุกคน แต่ว่าแซ่บ กินอีกสักหน่วย ขอเอาหน่วยสีเขียวก็พอ โอเคจ้ะ นะ สวยไหมคะ เพื่อนฉันสวยไหมคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
วันนี้เพื่อนลืมโกนหนวด
<laughs> เพื่อนฉันแมนไปหน่อย กินกับบักพริกก็แซ่บๆอืม
เหรอ
บักพริกที่มันสุกๆแหน่จักหน่อย
อืม
กวนจมูกชงเชง
เริ่มแซ่บแล้ว เริ่มร้อนแล้ว
<laughs> แปลงร่าง
แปลงร่างโอ้โห
จะมาแปลงร่างหน้ากล้องได้ยังไง
ไม่มีอะไรมากครับกินมาม่า โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากติดตามพร้อมเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ